โอเค พี่บอยมีคำถามอีกหนึ่งคำถามว่าเห็นเขาพูดกันเรื่องการติดฟิล์มของตัว อ่า Ora Good Cat
นะครับ
ตอนนี้พี่บอยใช้ฟิล์มอะไร
อ่าครับเนื่องจากว่าฟิล์มนะครับรถอ่าฟิล์มรถเนี่ยผมมองว่ามีความจำเป็นนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เมืองไทยเมืองร้อน
อ่าฮะ
อ่าก่อนหน้าที่จะ ติดผมค้นหาหลายหลายเจ้านะครับ อ่าคอนเซปต์แรกเลยคือ ขอให้เป็นฟิล์มเซรามิก นะครับอ่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับเนื่องจากอะไรฟิล์มเซรามิกสามารถอดทนความร้อนได้สูงกันความร้อนได้ดีกัน
เซรามิก
ยู วี ได้ดีในความรู้สึกของผมนะครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยเลือกติดของโซล่ากาดนะครับรุ่นถ้าผมจำชื่อรุ่นไม่ผิดเลยเป็นเป็น Black Phantom นะครับก็คืออย่าง
ตอนนี้ติดเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ข้างหน้าเท่าไหร่ข้าง
เพื่อนๆหลายคน อ่านะครับเพื่อนๆหลายคนมาถามว่าเอ้ย ติดรุ่นนี้ดีไหมนะครับ
ๆอ่า
ติดแล้ว มืดไหมนะครับ
อ่า
ติดแล้วร้อนไหมนะครับของผมเนี่ยครับบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับบานข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีความเป็นส่วนตัวสูงถามว่ามืดไหม
โอ้
อยู่ข้างในไม่มืดนะครับตอนเนี้ย ที่ถ่ายเลยเห็นไหมครับมีความเป็นส่วนตัวสูง
มันมืดเลยอ่ะ
มันมืดเลยนะครับ
แต่ว่ามันทำให้เย็นไงเย็น
ทำให้เย็นนะครับแต่ถามว่า เรามองข้างนอกแล้วมันมืดไหมเนี่ยครับลองเข้าไปดูได้เลย
อ่ะ ก็ก็ก็
ข้างหน้าสี่สิบก็มองเหมือนใกล้เคียงปกตินะครับ
เออเนาะข้างในกับข้างนอกมันแตกต่างกันเยอะเลยเนี่ยครับ
นะครับ
นี่ข้างในก็จะเห็น อ่าแต่เวลาอยู่ข้างนอก โอเค
แทบมองไม่เห็นเลยหรือแม้กระทั่งเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดูในรถนะครับจะมองผมเข้าไปนั่งในรถ จะมองไม่เห็นผม
ใช่ ใช่แทบมองไม่เห็นนะ
แล้วก็ในรถ
แต่อยู่ข้างในก็เห็นชัดดี
ไม่ คือความร้อนถามว่ามันมีไหม
เอางี้ อีกเรื่อง
มันมีสะสม
แพงไหม
แพงไหมผมติดมาหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ทั้งคันนะครับก็คือไม่ไม่ขอบอกยอดแล้วกัน
อ๋อไม่มีข้างบนด้วยนี่
มันมีซันรูฟด้วยนะครับ
ติดเหมือนกัน
ติดเหมือนกันครับ
อืม โอเค ถือว่าถือว่าเป็นฟิล์มที่อยากแนะนำ
อยากแนะนำนะครับอยากแนะนำอ่าผมไม่ได้ค่าในหน้าอะไรนะครับแต่ว่า
ไม่ได้ขายของอะไร
ไม่ได้ขายของอะไรแต่มีเพื่อนเห็นผมติดนะครับมาถามผมเฮ้ยพี่มันมืดดีอ่ะ
เออ
อ่าช่วยรีวิวหน่อย
ดีไหม
มันดีไหมมันเป็นยังไงนะครับ
ดีครับเมื่อกี้หน้าข้างในเย็นจนผมต้องบอกว่าเบาแอร์หน่อยได้ไหมครับพี่บอย
ผม ครับ คือคือหลายคนต้องการเรื่องของความเป็นส่วนตัวในการอยู่ในรถ
อ่า
นะครับเวลาขับไปไหนมาไหนไม่ต้องการให้คนมองอาจจะมีกิ๊กมีอะไรแล้วแต่นะครับอ่าก็สามารถ
<laughs> ไม่สิ ไม่ก็ต้องบอกว่าให้แบบข้างในมันเย็น
อ่าแค่ข้างในมันเย็นด้วยนะครับ
พอมันเย็นเสร็จแล้วเนี่ยแอร์เราก็จะไม่ทำงานหนักเออเรามองตรงนี้
ครับ เรื่อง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 ของการความร้อนกัน ยู วี นะครับ คือเพื่อไม่ให้คอนโซลเสียง่ายนะครับในเพราะว่า
ใช่ใช่
ยู วี บ้านเราแรงจริง ๆ ครับ
เพราะว่าตอนนี้เราก็จะเริ่ม
เราก็จะมูฟแล้วครับ
ไหม้แล้ว
เราจะไหม้แล้วครับ ดูหน้าผมครับ
<laughs>
<laughs> ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ